นักประดาน้ำกลุ่มดังกล่าวจึงได้ตัดสินใจดำดิ่งลงไปสู่ดินแดนบาดาลใต้เกาะคำชะโนดทันทีครับถึงแม้ว่าจะมีความหวั่นๆอยู่ในใจก็ตามนะครับผมซึ่งหลังจากที่กลุ่มนักประดาน้ำเนี่ยได้ดำน้ำลงไปดูภายใต้เกาะแห่งนี้เป็นครั้งแรกและก็ได้กลับขึ้นมาเล่าให้ฟังดังนี้ครับเมื่อดำลงไปในน้ำประมาณ3เมตรเนี่ยก็พบว่าน้ำภายใต้เกาะคำชะโนดแห่งนี้ใสมากๆครับผมซึ่งสามารถมองเห็นสาหร่ายมองเห็นสัตว์น้ำแล้วก็รากไม้เนี่ยได้อย่างชัดเจนครับทุกคนและเมื่อดำลงไปลึกกว่าเดิมเนี่ยก็จะพบกับรากไม้มากมายครับที่โยงประสานต่อกันเป็นโพรงแล้วก็มีช่องว่างขนาดใหญ่พอที่จะสามารถว่ายทะลุเข้าไปได้ครับหลังจากที่ได้เห็นสภาพแวดล้อมภายใต้เกาะคำชะโนดแห่งนี้แล้วนะครับกลุ่มนักประดาน้ำเนี่ยก็วางแผนที่จะดำลงไปสำรวจใต้เกาะคำชะโนดนั้นอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสำรวจโพรงดังกล่าวนั่นเองครับผมเนื่องจากมีคำล่ำลือของชาวบ้านนะครับว่าหากสามารถเข้าไปยังใจกลางเกาะคำชะโนดแห่งนี้ได้ก็จะได้พบกับประตูสู่เมืองบาดาลนั่นเองครับทุกคนทีมนักประดาน้ำเนี่ยจึงได้พยายามที่จะดำให้ลึกลงไปมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์คำล่ำลือดังกล่าวว่าเป็นจริงหรือไม่นั่นเองครับและเมื่อทีมงานเนี่ยพยายามแหวกโพรงรากไม้เพื่อดำลึกลงไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่กลับต้องหยุดชะงักครับทุกคนเพราะว่าเมื่อดำลงไปแล้วเนี่ยกลับพบว่ามีรากไม้จำนวนมากครับที่เกาะเกี่ยวกันหนาแน่นยากที่จะแหวกเข้าไปได้ครับผมและเมื่อนักประดาน้ำเนี่ยเบี่ยงตัวเพื่อที่จะดำลงไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยจู่ๆก็มีรากไม้มาดึงรั้งตัวแล้วก็พันขาของทีมงานเอาไว้ครับผมซึ่งทีมนักประดาน้ำยังได้บอกอีกนะครับว่ารากไม้ที่ดึงรั้งพวกเขาเอาไว้นั้นเนี่ยมีลักษณะยืดหยุ่นคล้ายกับงูยังไงอย่างนั้นเลยทุกคนซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับทีมงานเป็นอย่างมากจนต้องล่าถอยแล้วก็ทิ้งความตั้งใจในที่สุดและทิ้งให้โพรงใต้น้ำที่เคยได้เห็นนั้นกลายเป็นปริศนาต่อไปนั่นเองครับทุกคนซึ่งจากคำให้สัมภาษณ์ของนักประดาน้ำหนึ่งในทีมงานทั้งหมดนั้นนะครับมีใจความว่าข้างใต้เกาะคำชะโนดแห่งนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นโพรงเข้าไปคล้ายถ้ำครับตอนแรกเนี่ยทางเข้าก็ดูโล่งแต่พอครั้งที่2เนี่ยถ้ำดังกล่าวนั้นมันกลับตันครับผมโดยมีรากไม้เนี่ยยาวติดกันเป็นเหมือนกำแพงไม่สามารถเข้าไปได้เลยครับซึ่งจะต่างจากครั้งแรกที่มีเพียงกิ่งไม้แล้วก็รากไม้บางๆเท่านั้นเองครับโดยพวกเขาเนี่ยก็พยายามที่จะเคลียร์รากไม้ดังกล่าวออกไปแต่ก็ยังคงเข้าไปไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่าทุกครั้งที่พยายามจะเข้าไปเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมาดึงขาเอาไว้ยังไงอย่างนั้นเลยนั่นเองครับผมสำหรับเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์ดูนะครับผมซึ่งถึงแม้ว่าการสำรวจในครั้งนี้เนี่ยจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าภายใต้เกาะคำชะโนดแห่งนี้มีถ้ำหรือประตูสู่เมืองบาดาลอยู่จริงหรือไม่ก็ตามนะครับแต่การลงไปสำรวจในครั้งนั้นเนี่ยก็สามารถยืนยันข้อมูลได้ครับว่าพื้นดินของเกาะคำชะโนดแห่งนี้มีลักษณะเบาเนื่องจากพื้นที่ของเกาะส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์รวมไปถึงรากของต้นชะโนดที่แผ่ออกไปอุ้มแผ่นดินของเกาะแห่งนี้เอาไว้อย่างแข็งแรงจนทำให้เกาะคำชะโนดแห่งนี้สามารถลอยอยู่เหนือผิวน้ำได้นั่นเองครับผมแล้วก็กลายเป็นตำนานของเกาะมหัศจรรย์ที่ไม่มีวันจมน้ำมายาวนานมากกว่า100 ปีนั่นเองครับจนกระทั่งในช่วงปี 2560 ที่ผ่านมานี้นะครับทุกคนก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับเมื่อเกาะคำชะโนดที่เคยลอยเด่นอยู่เหนือน้ำมานานหลายร้อยปีเนี่ยกลับไม่สามารถที่จะต้านทานต่อภัยพิบัติของพายุลูกใหญ่ได้จนเกิดน้ำท่วมสูงบนเกาะครับผมซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็ได้สร้างความเศร้าเสียใจให้กับผู้ที่รักแล้วก็ศรัทธาในเกาะลี้ลับแห่งนี้เป็นอย่างมากนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าสาเหตุที่ทำให้เกาะแห่งนี้จมน้ำมันก็เนื่องมาจากว่าสภาพบนเกาะแห่งนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับเพราะว่าในระยะหลังๆเนี่ยภายในเกาะคำชะโนดแห่งนี้มีสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่มากมายเกิดขึ้นครับผมไม่ว่าจะเป็นศาลสำหรับสักการะที่ทำจากคอนกรีตบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีการเสริมด้วยคอนกรีตหรือทางเดินรอบเกาะที่ทำด้วยคอนกรีตแล้วก็สิ่งของของผู้คนมากมายที่นำขึ้นไปบนเกาะแห่งนี้ทำให้เกาะคำชะโนดแห่งนี้มีน้ำหนักมากขึ้นจนรากของต้นไม้บนเกาะเนี่ยไปยึดติดกับผืนดินด้านล่างทำให้เกาะแห่งนี้ไม่ลอยน้ำอีกต่อไปนั่นเองครับผมและนอกเหนือจากสาเหตุดังกล่าวนี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ชาวบ้านคาดการณ์แล้วก็เชื่อสาเหตุนี้มากที่สุดนะครับนั่นก็คือการที่เกาะคำชะโนดแห่งนี้จมน้ำเนี่ยมันเกิดมาจากมีผู้คนจำนวนมากที่เดินทางไปยังเกาะคำชะโนดแห่งนี้ทั้งไปขายสินค้าไปขอเลขเด็ดแล้วก็ไปสร้างความเสียหายให้แก่เกาะไม่ว่าจะเป็นการทาแป้งบริเวณต้นไม้หรือรากไม้หรือผูกผ้าหลากสีให้กับต้นชะโนดและยังได้ทิ้งขยะมูลฝอยไว้บนเกาะจำนวนมากจนเกาะคำชะโนดแห่งนี้ไม่เหลือความเงียบสงบอีกต่อไปครับซึ่งจะต่างจากในอดีตอย่างสิ้นเชิงนะครับที่ผู้คนเนี่ยต่างก็เดินทางขึ้นมาบนเกาะแห่งนี้ด้วยจิตใจอันสงบร่มเย็นมาด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อปู่ศรีสุทโธแล้วก็ย่าศรีปทุมมาผิดกับปัจจุบันนะครับที่ผู้คนจำนวนมากเนี่ยต่างหลั่งไหลมายังป่าคำชะโนดด้วยความอยากได้อยากมีครับจนทำให้พญานาคเนี่ยเกิดความแหนงหน่ายในพฤติกรรมแล้วก็กิเลสของมนุษย์และเมื่อพญานาคไม่สามารถอยู่บนเกาะแห่งนี้ได้อย่างสงบอีกต่อไปเหล่าบริวารพญานาคจึงได้คลายมนต์ที่คอยอุ้มชูเกาะแห่งนี้เอาไว้แล้วก็ปล่อยให้เกาะแห่งนี้จมน้ำไปในที่สุดนั่นเองครับผม